ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจํางวดวันที่31ตุลาคม2564ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชายกับหวยวันนี้นะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิง่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สาระดีนะครับ